แต่เราวันนี้นะครับดวงใครเฮงดวงใครปังด้วยไพ่พรหมญาณฟังทางนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลขอยู่มาสามชุดนะครับระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ที่สองนะครับแล้วก็ที่สามนะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับหนึ่งสองหรือสามดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จแล้วก็เลือกไพ่เลยนะได้เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของทุกคนที่เลือกไพ่หนึ่งนะครับเองนะครับโดยรวมก็มีอะไรที่ปังมากพอตัวเหมือนกันนะครับผมให้คุณมีความเป็นผู้นำนิดนึงแล้วก็อย่าเหวี่ยงแรงแล้วก็มีไม้เสียบคนรวยหน่อยแล้วดวงจะได้ปังมากพอตัวเช่นเดียวกันนะครับ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกที่สองนะครับเป็นเป็นยังไงบ้างครับโดยรวมก็ มีอะไรที่ปังขึ้นมากพอตัวอยู่กันนะครับผมให้คุณ อย่าเหวี่ยงแรงครับแล้วก็กล้าลุยต่อเป้าหมายหน่อยแล้วก็จิตใจอ่อนโยนนิดนึงและดวงใจปังมากพอตัวเช่นเดียวกันนะครับ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกที่สามนะครับเป็นมาครับโดยรวมก็มีอะไรที่ปังมากพอตัวเช่นเดียวกันนะครับขอไม่ให้คุณรู้จักศึกษาบริบทของเป้าหมายที่แท้จริงให้เป็นสักหน่อย แล้วก็อย่าอารมณ์แรงแล้วก็พูดจาดีและภาพลักษณ์ดีหน่อยแล้วดวงจะได้ปังมากพอตัวเช่นเดียวกันนะคะ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าอาจารย์จะตีดวงชุดไพ่นะครับระหว่างชุดที่หนึ่ง สอง สามไอ้ไหนไอ้ไหนเด่นสุดนะครับจะขออนุญาตตี เป็นไพ่ชุดที่หนึ่งเด่นสุดนะครับว่าตามที่เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่ากดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดไลค์กดบทกดเป้ของขวัญใจนะครับและใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวลาครับผมอาจารย์จีรพัชกรหมอดูมินี่ สวัสดีครับ